จะมาดูคนที่เขาแบบเราเพิ่งสอนขับรถไปแล้วทำไมรู้ไหมเฮ้อ
ใช่
ถอยรถใหม่เลย
ถูกต้อง
ไปดูดีกว่าว่าเป็นใครไปครับ
อ้าว
ตื่นเต้นที่หายเลยครั้งแรกด้วยโอ้ยโอ้โห
ต้องฝึกอีกเยอะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็คือ อี พี เนี้ยเราจะมาดูคนที่เขาแบบเราเพิ่งสอนขับรถไปมากๆเลย
หมาดๆเลยแล้วก็เพิ่งได้ใบขับขี่มาหมาดๆเหมือนกัน
แล้วทำไมรู้ไหมเฮ้อ
ใช่
ถอยรถใหม่เลย
ถูกต้อง
ไปดูดีกว่าว่าเป็นใครไปครับ
อ้าว
อ่า
มาโหนี่ยังไม่ลงนะ
เออยิงยิง
และคือน้องเบนซ์เราเองเห็นไหม หัวเราะ ไม่ไหวจริง
เขินเขินเขินไหม
เฮ้ย ไอ้น้อง
ใครอ่ะ
ขับจักรยานเหรอ
ใช่
ทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
นั่นน่ะสิ
ทำงานมากี่ปีแล้วยังขี่จักรยานอยู่อีกเหรอ
นั่นน่ะสิ
นี่เพิ่งจะทำงานไม่ถึงปี
งานไม่ทำ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้
ด้วย
ด้วย
ทำงานด้วยมีรถเก่งขี่นะเว้ย
โอ้ ย
โอ้โหนี่
เขียนทำ
ฮอนด้ารู้ไหมรุ่นอะไรรู้ไหมรุ่นอะไรเฉพาะแม็กเนี่ยรู้ไหมราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้โห
ไม่รู้เลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมาดูด้วยกัน
คืออะไรเนี่ย
นี่น้องเม้นครับที่เราเพิ่งสอนขับรถไปเป็นรถปุ๊บมีแบบขี่ปุ๊บไปซื้อรถมาเองเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารถที่น้องเม้นเลือกมาเองเนี่ยสภาพมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ไปเลือกให้แต่เม้นรู้ใช่ไหมว่าเป็นรถใครมันก็เลยซื้อได้เลย
โอ้
เน้นทำอุ้ย
เม้นทำฉีกไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อเหรอ
ไอ้ของจริงก็มาลงเมื่อเช้าเนี่ยพรุมเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
รถเป็น Honda Jazz ปีสองพันสิบสอง
ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยรถมีประวัติคันเนี้ยคือไม่รู้เหมือนกัน
เอา
พูด
พูดเหี้ยไปเรื่อย
เออ
เปื่อยเลย
ไม่รู้เลยดูเลยดูเลย
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
คือรถคันนี้บอกก่อนเลยว่าน้องเบนซ์ซื้อต่อพี่สาวมา
ถอดสเกิร์ตทิ้งเนี่ยหล่อกว่าอีกนะ
ใช่
ไอ้
ใส่ทำไมเนี่ยไม่รู้
เอาไหมพี่แต่งให้ไหม
ยัง นี่ยังไม่ทันดูรถเลยนะจะถอดเลยเหรอ
คิดเหมือนกูเลย
เนี่ย
คิดเนี้ย
เลอะเทอะ
แล้วปล่อยให้มันล้นๆนะมันจะสวย
มัน เรียบๆดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนเป็นหน้า อาร์ เอส
สเกิร์ตข้างเนี่ยมันต้องเอาออกนะจริง
ถอดออกหมดเลยถอดออกหมดเลย
เราเพิ่งได้รถมาสองวันเองไงจะเอาซะแล้วเหรอมันเป็น Honda Jazz ปีสองพันสิบสองเครื่อง พันห้าร้อย Jazz มันมีตอนนี้มันมีสี่ตัวที่มันจะเป็นตัวเก่าเลยตัวแรกเลยศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็มาศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด
อ่าฮะ
แล้วก็มาปีเป็นปีสิบสอง
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็น จี เค แต่คันนี้ถือว่าสภาพดีสวยเม็ดอาร์คเดิมมาดูดินี่ตะเข็บเนี่ยพวกตะเข็บพวกไหนพวกนี้เดิม อืมไม่เคยมีแก๊สสิ เคยมีเปล่าเคยมีไหม
มี
ทั้งสองสามรุ่นนะผมมีทุกรุ่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาอีกแล้วเบนซ์ได้รถเดิมมาเบนซ์สวย
รถจิกแก๊กด้วย
อ่าแล้วก็ประหยัดด้วยติดแก๊สแบตน่ารักมากนะแบตกระติบเนี่ย
อื ม
Honda Jazz เนี่ย Vios เราแบตลูกย้ายใหญ่เนี่ย Honda Jazz เราแบตติดหนึ่ง
อื ม อืม
เครื่องก็จะแบบเต็มๆหน่อยเป็นเครื่อง พันห้าร้อยซีซีอันนี้ล้ออะไรลายแมงมุมยางปีสองพันยี่สิบสามเหมาะกับผู้หญิงใช้จริงยางยังใหม่อยู่เลยเฮ้ยสำหรับผู้หญิงเลือกรถเองก็โอเคนะคุณ
อืมดีนะ
สอนขับรถแล้วไปซื้อรถเองได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ก็ถอดสเกิร์ตออก
ใช่ถอดเลยไหมมันจะได้เรียบๆไง
ทำไมอ่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เสร็จเรียบร้อยคันนี้มีระบบหน้าจอ
ดูแก๊สแก๊สแก๊สหมดดู
แก๊สบอกเออนี่นี่สำคัญเลยเนี่ยไม่บอกไม่ได้เนี่ยแก๊สอะ เห็นไหมตอนนี้สตาร์ทน้ำมันอยู่เดี๋ยวมันจะขึ้นส้มเดี๋ยวให้มันกลับมาส้มก่อนมันเป็นรุ่นสตาร์ทน้ำมันแล้วเดี๋ยวมันจะตัดไปเป็นแก๊สแล้วเดี๋ยวพอเวลามันไปใช้แก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ไฟสีแดงนี่มันจะดับไปแล้วมันจะเหลือขึ้นเฉพาะสีเหลืองนั่นแหละคือมันใช้แก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแก๊สมันหมดสตาร์ทไม่ติดใช่ไหมขับขับไปแล้วดับอ่ะเราก็กดปุ่มปุ๊บให้มันกลายเป็นสีแดงอันเดียวรถก็สตาร์ทติดปกติรถใช้แก๊สมันจะมีระบบพวกนี้เล็กๆน้อยๆที่ผู้หญิงบางคนก็ไม่ได้สนใจยังไม่รู้นะ
ตอนนี้เป็นรถดีเจ
ทำไมอ่ะ
มีไมโครโฟนด้วย
เขาแอบฟัง
สวัสดีค่ะ
แอบฟัง
เข้าไป เอ่อ พี อาร์ ไป
เขามีไมโครโฟนด้วยเหรอใช้กล้องของอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่มียี่ห้อนี่
กล้องหน้ารถยี่ห้ออย่างนี้เหรอ
ไม่มียี่ห้อ
มันใช้ไม่ได้
มันก็ไม่ชัดสิ
เออโอ้โหตายแล้วมานี่เดี๋ยวพี่แนะนำเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าใช้กล้องอะไรไม่รู้ใช้ไม่ได้จริง
พี่ชาติบอกน้องดิ โอ้ ความคมชัดไม่มีแบบนี้แย่เลย
ความรู้อย่างอื่นได้หมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวกล้องอย่างเดียวไปเดี๋ยวไปบอกว่าจะให้ใช้กล้องอะไร สวัสดีครับทุกคนได้ดูคลิปนี้กันแล้วใช่ไหมน้องขาวอวบของพี่ชาติอะหรือว่าวีออสอะเพิ่งจะโดนชนไปประเด็นคือยังไม่ได้ติดกล้องรถยนต์เลยวันนี้พี่ชาติก็เลยได้สั่งกล้องรถยนต์อะมาลองติดดูก่อนตอนแรกว่าจะลองติด ดีแม็ก แต่ไม่เป็นไรตอนนี้น้องเบ้นกับถอยรถคันใหม่มาเดี๋ยวเราเอาไปลองติดรถน้องเบ้นกันก่อนเลยกล้องรุ่นที่พี่ชาติซื้อมาลองวันนี้ก็คือรุ่นนี้เลยครับ เจ็ดสิบ mai Dash Cam โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอส อี ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับเป็นรุ่นอัปเดตใหม่ในเรื่องความคมชัดและความละเอียดแบบ ทู โฟร์ เค ยู เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอช และเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปี สองพันยี่สิบห้า โดยปกตินะครับทุกคนพี่ชาติก็จะใช้กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบ้านเรากี่คันกี่คันเนี่ยของพี่ยิ้มพี่เยียวก็ใช้กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์อยู่แล้วไปดูกันครับว่าสำหรับกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ตัวใหม่เนี่ย เจ็ดสิบ mai Dash Cam โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอส อี ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีลูกเล่นโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นยังไงแกะดูกันดีกว่าครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนี่ครับ ในกล่อง เจ็ดสิบ ไมล์ นี่ โอ้ก็จะมีตัวกล้อง อ่า เป็นตัวกล้องหน้านะครับแล้วก็เป็นตัวกล้องหลัง อ่าตัวนี้เป็นตัวกล้องหลังในนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ นี่ครับเป็นสาย อันนี้เป็นสายสายสายกล้องหลังอืมนี่อันนี้จะเป็นสายไฟสาย ยู เอส บี อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับเสียบเข้ากันที่จุดบุหรี่นี่อันนี้ก็จะเป็นที่ติดกระจก อืมมีอุปกรณ์มาให้ครบครันนะครับอันนี้น่าจะเป็นคู่มือนะครับนี่มีฟิล์มเห็นไหมครับ มีฟิล์มกันรอยมาให้เราไปครับทุกคนไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปติดตั้งในรถกันดีกว่ามาได้เวลาติดตั้งครับนี่ตัวกล้องแล้วก็มีแผ่นยึดกับกระจก เสียบเข้าไปเลยเราจะเสียบเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยแกะกาว อ่าจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ลอก สาม เอ็ม ออก เอาตรงไหนอะ
อืมนู่นนี่ตรงนี้
ตรงนี้อะ
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอานี่ใกล้ไปตรงนี้ก็พอ เนี่ยกลางๆเลยนะอืม ปั๊บ กล้องนี้ก็จะหมุนได้นะครับกล้องเนี้ยกล้องหน้าก็จะหมุนได้ อันนี้จะมีฟิล์มมาเราก็ลอกออกได้เลย
นี่ถ้าซ้ายอีกหน่อยตกรถนะพี่
จริงป่ะ
เออ
ลอกออกได้เลย
โอ
โอ้้ย
สวยใหม่ๆเลย
หล่ออ่ะ
พี่นี่ก็ใจดีเนาะซื้อให้น้องมัน
อ้าวสายไฟครับก็จะมาแบบนี้เป็นสายไฟอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ซื้ออุปกรณ์เสริมเราก็ใช้เป็นเสียบที่จุดบุหรี่ได้เหมือนกันนี่ครับช่องเสียบไฟแล้วก็เสียบไป
อ่า
อ่า สายไฟแล้วก็เก็บ ตามที่เราต้องการ
นี่ซ่อนซ่อน
ใช่ครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นกล้องหลังเราจะติดตรงไหนก็ได้ติดในกระจกในรถก็ได้หรือเราจะติดท้ายรถก็ได้เดี๋ยวตัวนี้เราติดที่กระจกดีกว่าเราจะติดตรงไหนก็ได้แต่กระจกบานใหญ่นี่ติดแล้วส่งไปข้างหลัง
สูงสูงไว้ก็ดี
อ่ามันจะได้มองเห็นแบบมุมกว้างๆ
เดี๋ยวนะ อืม
อ่าเดี๋ยวเราก็จะเดินสายไฟเก็บเดินสายไฟมาก็เสร็จแล้วครับสำหรับกล้องหลังติดตั้งง่ายมากติดตั้งเสร็จแล้วครับเปิดเครื่องแล้วนี่ มันก็จะเลือกภาษาพอเราได้ภาษาแล้วเราก็กด
เฮ้ย
เอ้ามีภาษาไทย เห็นไหมสุดยอดอ่ะ
ผมอ่านไม่ค่อยออกนะภาษาไทยอ่ะ
เลือกภาษาไทยอ่าอันนี้ก็จะเป็นเวลาปียี่สิบห้าถูกแล้วเวลา เวลา
สี่โมง สิบเก้า
ศูนย์ ศูนย์สี่
ควรตั้งให้ตรงเพราะว่าเวลาเกิดเหตุเวลาจะได้ไม่คลาดเคลื่อน
ถูก อ่าโอเคตกลง
มันเป็นเวลาสิบ
นั่นมันตีสี่เปล่า
เออ ใช่มันต้องเป็นสิบหก
มาต้องตั้งสิบหก ไม่เป็นไรสำหรับแอปพลิเคชันนะครับนี่เลยสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในตัวของกล้องติดรถยนต์เพื่อเข้าถึงและดูภาพแบบเรียลไทม์จับภาพช่วงเวลาได้ทันทีเพียงกดถ่ายรูปตั้งค่าต่างๆผ่านแอปได้ตามที่ต้องการดาวน์โหลดง่ายดายมากเลยนี่ครับ
ตีสี่หรือเปล่า
ดาวน์โหลดแอปเห็นไหมเราสามารถสแกนที่หน้าจอได้เลยถ้าเราไม่มีแอปเจ็ด
เรามีแล้ว
ถ้าเราไม่มีแอป เจ็ดสิบ ไมล์ในโทรศัพท์แล้วทุกคนเราก็โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยเพื่อที่จะเข้าแอป Format Card
โปรดฟอร์แมตการ์ดหน่วยความจำ
อ่า
format การ์ด
Format
มันจะพูดตามภาษาที่เราตั้งอ่ะ
อ่านี่มาแล้วทุกคนเห็นไหม นี่นี่
ง่ายมาก
เราก็เลือกมุมกล้องได้เลยว่าเราจะเอามุมไหน
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้
อ่า
connect นะอ่ะเดี๋ยวจะ connect ให้ก่อน
อ่า connect วิธีการ connect ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่า
ระบบมั้ง
อ่า
แล้วเปิด Wi-Fi
อันแหละตั้งค่า Wi-Fi
ปึ๊บ
Hotspot อ่า
แล้วก็จะได้รหัสมา
อ่าแล้วก็รหัสมาใส่
รหัสเข้า
เชื่อมต่อแล้วก็ตกลง รู้จักกันแล้ว
ทีนี้เราก็เข้านี่ เชื่อมต่อเข้าแอปพลิเคชันเชื่อมต่อซะต้องเลือกกล้องอ่ะ
อ่านี่ไง
ปึ๊บ กำลังค้นหาอุปกรณ์ใกล้เคียง
คือสแกนแล้วก็ไปอัปเดต
มาแล้วนี่
อ่าขึ้นที่หน้ามือถือแล้ว
ได้ทั้งสองกล้อง
วิธีการติดตั้งครับ
นี่กล้องหลัง
อ่ากล้องหลังก็ได้
อืม
เหมือนเราดูจากกล้องเลยเป็นไง
นี่ครับแล
สุดยอ้ด
ว
อันนี้คือดูผ่านแอป เจ็ดสิบ ไมล์ ผ่านมือถือนี่ครับสามารถดาวน์โหลดได้เลย
ได้ อืม
กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ Dash Cam โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอ็น อี นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า จาก เจ็ดสิบ ไมล์เลยนะครับซึ่งมีความเทียบเท่ากล้องติดรถยนต์ระดับ โฟร์ เค และยังควบคุมการใช้งานผ่านแอป เจ็ดสิบ ไมล์ไม่ว่าจะดูภาพสดภาพถ่ายวิดีโอตรวจสอบและดาวน์โหลดง่ายๆได้เลยไปเอารถไปลองไงครับทุกคนว่าติดตั้งแล้วแจ่มขนาดไหน
ฮ่าฮ่า
อ่าทุกคนครับเราได้ทำการติดตั้งกล้องติดรถยนต์ใหม่ให้น้องเบนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่สนใจกล้องติดรถยนต์นะครับพี่แนะนำเลยครับกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ Dash Cam โฟร์ เค เอ แปดศูนย์ศูนย์ เอส อี ไปทำการลองรถกันดีกว่าครับทุกคนนี่เบาโอ้โห มองเห็นกล้องไหมเนี่ย กล้องหลังก็มีชัดแจ๋วตื่นเต้นที่หายเลยครั้งแรกด้วยโอ้ยโอ้โห กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ Dash Cam โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอส อี เนี่ยที่มีความละเอียด ทู โฟร์ เค ยู เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส และยังมีระบบ eMove Bufferless Emergency Recording มาพร้อมระบบบันทึกภาพฉุกเฉินแบบ Buffer บันทึกภาพสูงสุดนาน สาม นาทีก่อนเกิดการชนและหลังเกิดการชน สามสิบ วินาทีทำงานได้ราบรื่นช่วงอุณหภูมิลบสี่สิบองศาถึง แปดสิบห้า องศาและยังมีระบบฮาร์ดแวร์ เอช ดี อาร์ นะครับช่วยปรับสมดุลภาพและแสงในส่วนที่มืดและลดความสว่างจ้าด้วยเทคโนโลยี Super Night Vision และรูรับแสงกว้าง เอฟ หนึ่งจุดห้าห้า ทำให้วิดีโอตอนกลางคืนมีสีสันแม่นยำขึ้นสามารถรองรับการชาร์จได้ถึง ห้าแสน ครั้งโดยไม่ส่งผลต่อประสิทธิภาพเลยนะครับทุกคน ได้ยินเสียงไหมครับ
ไปไปไปวัดไปวัด
สเกิร์ต สเกิร์ตไปหมดแล้วอ่ะเบาย่อน
ไปไหน
เนี่ยอันเงี้ยต้องขึ้นเฉลียงนิดๆเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันดังขนาดไหน
ไปวัดเหรอ
อ่าเลี้ยวซ้าย รถใหม่ ไว้ใจเบนซ์สเกิร์ตไม่เหลือแล้ว ได้ยินเสียงนะ
นี่สำหรับกล้องรุ่นนี้นะ คุณยังมี voice control ด้วยนะสั่งคำสั่งเสียงเนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงเลยอ่ะ
อ๋อคือไม่ต้องจอดรถก็สามารถสั่งได้
ใช่ อยากจะถ่ายภาพก็ตะโกนบอกไปเลยว่า take photo ให้มันนี่มาเลย
อ๋อ อยากจะถ่ายภาพก็พูดคำว่า take photo แล้วกล้องมันก็จะถ่ายให้ด้วยใช่ไหมโอ้เบนซ์
ใช่แต่ต้องเป็นคนสั่งกล้องก่อนนะ
ใช้งานสะดวกสบายมากต้องเปิดคำสั่งการใช้งานด้วยเสียงก่อนคุณไม่ต้องจอดรถเลยแค่คุณพูดก็สามารถบันทึกภาพได้เลยโอ้ เจ๋งอ่ะหรือว่าขับรถเก่งนะสำหรับคนที่เพิ่งจะเป็นรถประมาณเดือนหนึ่ง นี่ถือว่าใช้ได้นะใช่ไหม
เป็นเดือนนึงแต่ว่าขับไม่กี่วันเองเหรอ
เออแบบไม่ค่อยได้ขับเห็นไหมถ้าเราไม่ดูจากกล้องเราก็สามารถดูผ่านมือถือได้อ่า เห็นไหมครับ แล้วเราสามารถโหลดคลิป จากมือถือจากแอป เจ็ดสิบ ไมล์ได้เลยนะครับทุกคน เราไม่ต้องดึงเมมออกมาเพื่อที่จะมาโหลดคลิป เหตุช่วงเหตุการณ์สำคัญแล้วกล้องเราก็สามารถสลับดูกล้องหน้ากล้องหลังได้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกล้องหลัง อ่า อันนี้เป็นกล้องหลังครับ เห็นไหม ความคมชัด ระดับ โฟร์ เค นะครับแล้วก็ยังมีโหมด ที่เป็นกลางคืนด้วย
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
เวลากล้องเห็นรถข้างหน้านะครับมันจะบอกเราว่าโปรดระวังผู้ขับขี่ด้วยเวลาออกนอกเลนก็จะคอยบอกเราด้วยเหมือนเรามีเพื่อนนั่งมาอยู่ด้วยตลอดเวลามาพร้อมกับการควบคุมคำสั่งด้วยเสียงนะ ไม่ว่าจะเป็นการต้องการให้เขาบันทึกภาพเนี่ยนะระหว่างการขับรถเราก็แค่พูดคำว่า take photo อ่านี่เขาจะบันทึกภาพให้เราแล้ว
แใช่
อ่า
แล้ว
หรือว่าเราอยากจะบันทึกวิดีโอเราก็สามารถสั่งได้โดยการใช้คำสั่งว่า
อ่ะฮะ
Record Video ยังมีเพิ่มอีกนะ
นี่เหรอ
Record Video ไม่พอสำหรับบันทึกวิดีโอด้วยคำสั่งเสียงไม่พอสามารถบันทึกเสียงด้วยคำสั่งเสียงก็ได้
ฮะ อ่ะฮะ
โดยการใช้คำว่า Record Audio กำลังบันทึกอยู่นี่ไง
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อแล้ว
แล้วถ้าเกิดคุณจะปิดเสียงการบันทึกง่ายๆเลย Turn off audio ง่ายๆเลย
อ๋อ
อ่า
มันมันปิดเสียงให้เราใช่ไหม
ปิดบันทึกเสียงครับ
อ๋อ
ง่ายๆ เป็นไงครับเห็นฝีมือน้องเม้นขับรถกันแล้วใช่ไหมร้องกรี๊ดกันทั้งคันรถ
ฉันทำนะเนี่ย
เม้นทำเอง
ตอนที่แบบว่าจอดจะถอยเข้าจอด
รถเราเองไม่เป็นไรมาคุณเป็นไงบ้าง
ต้องฝึกอีกเยอะ
จริงป่ะ
มันต้องขับบ่อยๆมันยังไม่รู้
อ่า
เพิ่งได้ขับแบบว่าจริงจังแค่สองวันนี้
อ่าไปทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้น้องเม้นด้วยกับชื่อตั้งชื่อน้องอย่างเนี่ยคันนี้ ช่วยกันตั้งชื่อมาหน่อยว่าจะให้แจ๊สคันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดีนั่นแหละครับเป็นกำลังใจให้น้องเม้นด้วยว่าให้ขับรถปลอดภัยนะครับแล้วก็นี่สิ่งที่ต้องทำสำหรับรถคันใหม่ของน้องเม้นที่พี่เช็คให้แล้วก็คือเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็กรองอากาศให้กลับไปใช้กรองเดิมแท้แล้วก็กระจกมองข้างเมื่อกี้เกิดปัญหาแล้วนะครับเปิดแล้วปิดไม่ได้ที่จะต้องไปแก้ไขอีกอย่างหนึ่งครับถ้าใครสนใจกล้องติดรถยนต์นะครับพี่แนะนำเลยกล้องติดรถยนต์ เจ็ดสิบ ไมล์ Dash Cam โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอส อี ตัวใหม่เลยครับ สองพันยี่สิบห้า ใครสนใจก็ไปสั่งมาใช้กันดูเพราะว่าพี่ก็ ติดให้น้องเบ้นลองใช้ไปที่เรียบร้อยแล้วไปเจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วเดี๋ยวไปดูว่า อี พี หน้าเราจะทำกันต่อ อี พี นี้ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายยัง บอกนี้ขอกำลังใจหน่อย
ขอกำลังใจของทุกคนช่วยให้
ปลอดภัย
ปลอดภัย <laughs> ใช่
ทุกเส้นทาง สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวพี่ชาติทิ้งลิงก์ไว้ให้นี่ ใต้ลิงก์นี่เลยแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้ครับฝากไว้ด้วยครับกล้องติดรถยนต์ เจ็ดสิบ ไมล์ Dash Cam โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอส อี ครับ ให้ดีคำสั่งเสียงสุดยอดเลย